ค่ะเมื่อคืนนะคะ ราคาน้ำมันเบรนท์เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป1เหรียญ14เซนต์นะคะมาปิดอยู่ที่108เหรียญอีก6เซนต์ส่วนเวสเท็กซัสนะคะ
ค่ะ
ช่วงต้นเนี่ยปรับตัวขึ้นไปนะคะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยปรับตัวลดลงมาแล้วก็ปิดลดลงไป1เซนต์นะคะ อยู่ที่93เหรียญอีก33เซนต์ค่ะ
ค่ะ ปัจจัยต่างๆ ตอนนี้ที่มากระทบกับราคาน้ำมันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นของเบรนท์เมื่อคืนนะคะ มาจากเรื่องของอิหร่านค่ะ ที่มีการประชุมในเมื่อวานนะคะ แล้วก็ผลออกมาเนี่ยที่มีการประชุมกับชาติตะวันตกในเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่บรรลุผล นะคะ
ค่ะ
ก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้นะคะ ก็ทำให้ประเด็นนี้เนี่ยกลับเข้ามาเป็นที่กังวลในตลาดอีกนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีตัวเลขสต็อกน้ำมันของทางสหรัฐที่ประกาศออกมานะคะ มีตัวสต็อกน้ำมันดีเซลที่มีการปรับตัวลดลงมากถึง 5 ล้านบาร์เรลเลย
ค่ะ
นะคะ ก็มากกว่าที่คาดการณ์กันไว้มาก เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวของทางสหรัฐแล้วนะคะ ก็จะมีการใช้น้ำมันในกลุ่มดีเซลเพื่อทำความร้อนปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะถ้อยแถลงของเฟดเมื่อคืนนี้คุณธนพรมองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็จากที่เฟดออกมานะคะสำหรับตัวรายงานการประชุมเนี่ยก็ทำให้ราคาน้ำมันตัวเวสเท็กซัสเนี่ยในช่วงท้ายตลาดเนี่ยมีการปรับตัวลดลง แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงช่วงเช้าของวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าถ้าเกิดเฟดเนี่ยมีการชะลอตัวมาตรการ QE จริงเนี่ยก็คงจะส่งผลทำให้ ตัวเม็ดเงินนะคะ น่าจะไหลออกจากการลงทุนในตลาดน้ำมันค่ะ
ค่ะ
ค่ะราคาน้ำมันสำเร็จรูปราคาเป็นยังไงที่สิงคโปร์เมื่อคืนนี้ค่ะเมื่อวานนี้
ค่ะเมื่อวานนะคะ ตัวเบนซินเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมา 60 เซนต์นะคะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
115 เหรียญ ส่วนดีเซลนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 30 เซนต์ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 122 เหรียญค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของค่าการตลาดล่ะคะ
อย่างนี้
บ้านเราเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะสำหรับค่าการตลาดนะคะสำหรับกลุ่มเบนซินตอนนี้นะคะ อยู่ประมาณสักบาท50 บาท60นะคะ ก็ยังถืออยู่ว่าอยู่ในระดับที่ยังพอไปได้นะคะ แต่ว่าตัวดีเซลเนี่ยค่าการตลาดตอนนี้ก็ปรับตัวลดลงมาอยู่ประมาณบาท30เท่านั้นเองนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงหลังเนี่ยจะเห็นว่าตัวราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับตัวเบนซินแล้วเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณธนพรค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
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 ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของราคาน้ำมันเองก็ค่อนข้างที่จะมีความผันผวนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเกาะติดเรื่องของปัจจัยต่างๆด้วยนะคะ